สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องเนาะค่ะ ตามเก่าเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ หลังจากลงแนวทางของไผเนาะ ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของ <laughs> อาจารย์ไสวเนาะ เว้าหลายแล้วก็หลงหน้าหลงหลังค่ะ FC ค่ะ แม่เพ็ญเว้าอีหยังกะค้างๆ คาๆ ผิดพลาดอีหยังกะขอโทษเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ 028 สาเหตุให้พี่พหัสแสนแตกเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะ งวดนี้เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อเนาะ เดี๋ยวให้พี่พหัสขอนำปู่นำย่าอีกเนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญบ้านแม่เพ็ญหลังน้อยเนาะ แค่สองห้องเอง ห้องนอนห้องเดียวเนาะ ล่ะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องโถงค่ะ หิ้งพระก็จะเอามาไว้ห้องโถงเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะแคบๆ แน่เนาะ บ่ได้หลังใหญ่ดอกค่ะ คือบ้านหลังน้อยๆ เนาะ ห้องนอนห้องเดียวเองเนาะ บ้านหลังน้อยๆ นะคะ ก็จะทำหิ้งพระอยู่ที่บนนี่เนาะ แต่มันบ่มีสถานที่เนาะ ก็อยากจะเฮ็ดห้องพระจะเงียบๆ ให้เพิ่นอยู่เนาะ แต่มันบ่มีสถานที่ก็คือจั่งซี้ล่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีไผเสียงดังดอกเนาะ อยู่นี่เนาะ คำแพงอาบน้ำเสร็จหรือยังลูก ตื่นแล้วอาบน้ำแล้ว พี่ฝนอาบน้ำให้แล้วเนาะ ดูสิ ทำอะไรกันอยู่ บุกห้องเลย คำแพงจ๊ะเอ๋ โอ้ย ใส่เสื้อผ้า กำลังใส่เสื้อผ้าอยู่เนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะให้ FC ทั้งช่องมาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ ฮานอยของสามเซียนนะคะ ของพี่พหัส ของเซียนโคราชเนาะ เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าเสร็จออกมาหาแม่ด้วยเด้อ นี่ค่ะ บ้านหลังน้อยๆ เนาะ ย่างไปสองสามก้าวก็ไขว่เฮือนแล้วเนาะ หลังน้อยๆ แต่อบอุ่นนะคะ FC ค่ะเนาะ มันอยู่ที่ใจเนาะค่ะ บ้านจะหลังใหญ่หลังโต ถ้าครอบครัวบ่มีความสุขก็คือเก่าเนาะ บ้านหลังน้อยครอบครัวมีความสุขก็ดีเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะรอคำแพงจะนานเกินไปเนาะ ค่ะ เบิ่ง บ้านส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะ ว่ามีของเซียนไหนเข้าแด่เนาะ เซียนใดล่ะ ของปู่ 40 เข้าบ่เนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะนี่ อันนี้จะเป็นฮานอยของปู่ 40 เนาะ แม่เพ็ญเขียนไว้เนาะ แล้วแม่เพ็ญเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องเนาะ นี่ค่ะ ปู่ให้มาเด่นรูด วิ่งรูดเด่น 2 กับ 3 มาที่ 3 เนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนลาวพัฒนาให้รูด วิ่งรูดเด่น 6 กับ 7 บ่มาจักตัวเลยเนาะ เมื่อวานนี้หลุดไปแล้วเนาะ ของปู่ 40 เนาะ หลังจากเข้ามาบนล่างเนาะ เมื่อวานนี้ก็หลุดค่ะ นี่ค่ะ 93 ฮานอยไปออกลาวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยของเซียนเชียงใหม่ว่าเมื่อวานนี้เนาะ ให้มา 8 กับ 9 เนาะค่ะ เข้าที่ 8 เนาะ 87 บ่มีเนาะค่ะ 87 86 เนาะ มันออกเมื่อวานนี้ นอยปกติบ่มีเนาะ ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้ให้มา 1 กับ 8 นะคะ 1 กับ 8 มาที่ตัวเด่น ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ แล้วก็จับคู่เข้าที่ 87 นอยปกติเนาะ แล้วก็ 16 เนาะค่ะ 16 นอย VIP เนาะค่ะ ของพี่พหัสเข้าสองนอยเนาะ ส่วนลาวพัฒนาของพี่พหัสเมื่อวานนี้บ่เข้าเนาะค่ะ วิ่งรูดก็บ่เข้าเนาะ สองมื้อแล้วเนาะ สองงวดแล้วเนาะ วันพุธก็ไม่เข้าเนาะ ส่วนฮานอยของเซียนโคราชเนาะ ให้มา 1 กับ 0 มาทั้งสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่เข้านอยพิเศษน้อยหนึ่งเนาะค่ะ 06 บ่มีเนาะ มีแต่ฮอด 05 ค่ะ นะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 6 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ อันนี้ลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยเพิ่นเข้าเนาะ แต่ว่าลาวพัฒนาก็บ่เข้าเนาะค่ะ สามเซียนนี้สองงวดแล้วเนาะ บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ก็ไม่เข้าค่ะ อิหยัง เดี๋ยวเด้อ ของเซียนโคราชคือมีหลายเทื่อแท้ ของเซียนโคราชมีจักอัน ฮานอย โอ้ สงสัยเพิ่นเขียนผิด เซียนโคราชตั้งว่าสองเทื่อเนาะ น่าจะเป็นฮานอยเนาะค่ะ บ่เข้าคือกันเนาะ โอ้ ฮานอยวันที่ 19 หมดแล้วค่ะ เนาะ หมดแล้ว เมื่อวานนี้แม่เพ็ญกับตาลายเนาะค่ะ ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้กันค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้ ของเซียนโคราชค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 6 เนาะค่ะ 1 กับ 6 เด่นที่ 1 รอง 6 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ จับคู่ให้มาก็มี 12 13 16 แล้วก็ 17 62 63 65 แล้วก็ 67 นะคะ เน้นที่ 12 แล้วก็ 16 63 แล้วก็ 67 เด้อค่ะเนาะ แนวทางฮานอยเนาะค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 6 เด่นที่ 1 รอง 6 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 12 13 16 แล้วก็ 17 62 63 แล้วก็ 65 67 นะคะ เน้นที่ 12 แล้วก็ 16 63 แล้วก็ 67 จ้าเนาะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 9 นะคะ วันนี้ฮานอย 3 กับ 9 เด่นที่ 3 รอง 9 ค่ะ เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 3 รอง 9 ค่ะ จับคู่ให้ 32 34 38 แล้วก็ 39 เนาะ 91 92 90 94 เนาะค่ะ เพิ่นวงกลมให้ที่ 32 34 38 แล้วก็ 39 เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้วันที่ 19 เนาะ วิ่งรูด 3 กับ 9 เด่นที่ 3 รอง 9 จับคู่ให้ 32 34 38 39 ค่ะ 91 92 90 แล้วก็ 94 เนาะค่ะ เน้น 32 34 แล้วก็ 38 39 ค่ะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ ส่วนของพี่พหัสวันนี้ฮานอยวิ่งรูด 1 กับ 9 ค่ะ เด่นที่ 1 รอง 9 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 12 15 16 แล้วก็ 19 ค่ะ 92 93 94 แล้วก็ 98 เนาะค่ะ เน้น 12 แล้วก็ 15 แล้วก็ 16 19 เนาะค่ะ เน้นสี่คู่คือกันเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของพี่พหัสเนาะค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 9 เนาะค่ะ 1 กับ 9 เด่นที่ 1 รอง 9 ค่ะ จับคู่ให้ 12 15 16 แล้วก็ 19 92 93 94 98 เนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 12 แล้วก็ 15 16 แล้วก็ 19 เนาะ ตามนี้ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ วันนี้ของสามเซียนเนี่ยค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องพิจารณาเอาเนาะ ทุกท่านเก่งอยู่แล้วนะคะ FC ทางช่องน้องคำแพง channel เก่งทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ตามนี่ค่ะ สุดท้ายแม่เพ็ญกะบ่มีหยังหลาย กะมีคำอวยพรให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า